เฮ้ยไม่ใช่ ลูก
แล้วก็เล่นแรงเนาะ
ลูกยาง ลูกยางก็โดนขอบกระป๋องเด้
พี่น้องชาวโคราชทุกท่านเลยนะครับพี่น้องชาวโคราช คนโคราช ภาคเผด็จการนะครับวันนี้ พี่น้องชาวโคราชต้องการ มาขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่ารัฐบาลนี้ บริการเจ็ดปีแล้วมีแต่ความล้มเหลวมีแต่ความชิบหายวันนี้เราต้องการให้ประยุทธ์ ประยุทธ์ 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 นี่นะครับพลังของพี่น้อง เป็นพลังของพี่น้องที่ไม่ต้องการประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเราไม่ต้องการประยุทธ์จันทร์โอชา ให้อยู่อีกต่อไป
เอามา บริเวณหน้าเดอะมอลล์โคราชครับ ถนนมิตรภาพหน้าเดอะมอลล์โคราชขาเข้าเมืองครับ คาร์ม็อบโคราชครั้งที่สาม คาร์ม็อบโคราชครั้งที่สามครับ เรียกร้องวัคซีนที่มีคุณภาพให้กับคนไทยทั่วประเทศครับ บริเวณ ถนนมิตรภาพหน้าเดอะมอลล์โคราชครับ จะ ขบวนจะเดินผ่านหมดเลยครับ จากหน้าเดอะมอลล์โคราชไปก็ผ่านเทอร์มินอลผ่านเทอร์มินอลไปยูเทิร์นกลับผ่านเซ็นทรัลโคราช แล้วกลับมาผ่านบิ๊กซีหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด แล้วก็ผ่านไอที โคราช นะครับเข้าไปถนนชุมพลหลังย่าโมนะครับ แล้วก็ไปรวมกันที่ย่าโมจุดสุดท้ายนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาออกจากบ้านมาได้เลยครับดูถ่ายทอดสดตอนนี้แล้วนะครับตามไปทันนะครับ ไปดักตามเส้นทางที่ผมแจ้งไปนะครับ ตอนนี้ออกจากหน้าเดอะมอลล์โคราชก็จะไปผ่านเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะครับไปยูเทิร์นกลับมากลับมาผ่านเซ็นทรัลโคราช ผ่านบิ๊กซีหนึ่งนะครับบิ๊กซีหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดแล้วก็ผ่านไอทีโคราช เข้าถนนเลี้ยวขวาเข้าถนน ชุมพล หลังย่าโมนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่หน้าย่าโมนะครับ ตามไปครับตามไปครับตามไป